เหมือนหางานทำด้วยแหละ ผมก็เลยพี่ชายผมก็เลยฝากไว้ที่สนามฟุตบอล
อ่า
นะครับของพี่บอยที่ตอนนั้นที่อยู่อักษะ
ครับ
นะฮะพอเราอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งอะเชื่อไหมน้ำท่วม
อืม
<laughs> สมัยนั้นนะผมเล่นพระมาปีแรกแล้วผมไม่มีทุนสักบาทเลยนะ
อ่า
แล้วผมได้ทุนจากพี่บอย100,000 บาท คือ แจ็คพอตเลย
ครับ
ครั้งแรกที่สมัคร เว็บไซต์เว็บยูแล้วตอนนั้นมิจฉาชีพเยอะมากนะตอนนั้นนะโดนไปครึ่งแสนโดนไปครึ่งแสน
โอ้โหได้มา100,000โดนไปครึ่งแสนแล้ว
จะทำยังไงตอนนั้น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่พันทิปนะผมก็จะพยายาม พาเซียนพระนะที่เล่นพระมาตรฐานมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับวงการพระที่ผ่านมานะครับ ยังไงก็วันนี้ผมฝากเพื่อนผมไว้คนหนึ่งนะเรามาทำความรู้จักกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์แบงค์แนะนำตัวเลยครับ
ผมแบล็คมรดกไทยนะครับบางคนก็ รู้จักกัน มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่บางคนก็ยังไม่รู้จักนะครับยังไงก็ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับฝาก FC พี่ตู่ด้วยนะครับ นะฮะ
ก็อาจารย์แบงค์นะเป็นเซียนพระที่เล่นพระหลายหน้านะครับเรียกได้ว่าเกจิยอดนิยมทุกเกจิเลยนะครับเขาก็จะเล่นแต่อยากรู้ว่า เริ่มต้นแบบก้าวแรกที่เข้าสู่วงการพระเนี่ย ทำอะไรมาก่อน
เอาแบบให้ย้อนแบบ ครั้งแรกเลยนะที่มานะครับที่มาในวงการพระแล้วกันก็คือผมอ่ะก็คือจะอยู่ในเครือของพี่บอยท่าพระจันทร์
อ๋อก็คือ เรียนจบมาอยู่กรุงเทพก็คือเข้ามาวงการพระเลย
ก็ถือว่าตอนนั้นนะก็ยัง เหมือนหางานทำด้วยแหละ ผมก็เลยพี่ชายผมก็เลยฝากไว้ที่สนามฟุตบอล
อ่า
นะครับของพี่บอยที่ตอนนั้นที่อยู่อักษะ
ครับ
นะฮะพอเราอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งอะเชื่อไหมน้ำท่วม
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบ เรื่องราวที่ทำให้เราจดจำหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นความซวยของเราหรือเปล่า
ก็คือ เหตุเกิดว่าเราไปดูแลสนามบอลให้พี่บอยแล้วน้ำท่วม
<laughs> ใช่ ใช่น้ำท่วมเลย
ก็เลยไม่ได้ตอนนั้นก็สนามบอลก็ต้องหยุด
หยุดเลย
แล้วทำไงอ่ะก็มาอยู่หน้าร้าน
โอ้โห ไม่ครับอ่านแต่หนังสือพระอย่างเดียว
อ๋อก็อยู่บ้านอ่านหนังสือพระไปเลย
เฝ้าสนามเลย
อ๋อก็คือ น้ำท่วมก็ยังต้องไปเฝ้า
มันไปไม่ได้เพราะน้ำมันประมาณเอวอ่ะ
โอ้
แล้วรถเข้าออกอ่ะต้องใช้รถเลยรถทหารน่ะ
อ่าโอ้นั่นปี54
แล้ว 54แล้วรู้ไหมว่าเราออกไปไหนเนี่ยก็คือมันต้องใช้เวลานานนะตอนนั้นนะ 3 ชั่วโมงอ่ะเขาจะออกไปถนนใหญ่ได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอ้โห
ก็เลยไม่มีอะไรทำอ่านหนังสืออย่างเดียวตอนนั้นนะ
ก็ง่ายๆเลยเริ่มมาจากเล่มครูคือเล่มนี้เลย
ใช่เล่มนี้เลย
อืม เล่มนี้ก็จะเป็น
นะ
สร้างโดยพี่บอยนะครับพี่บอยท่าพระจันทร์เลยนะครับ
ใช่พี่บอยท่าพระจันทร์นะนี่คือเล่มที่หนึ่งนะ
เป็นเล่น
เล่มหนึ่ง
เหรียญยอดนิยม
อมตะแดนสยามเล่มหนึ่ง
เล่มหลักเลยนะ
นะครับใช่
อ๋อก็เริ่มศึกษาจากเล่มนี้ก่อนเลย
พระเหรียญเล่มนี้ก่อน
เริ่มศึกษาจากพระเหรียญก่อนเลย
ใช่
พระเหรียญก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานแรกของคนเล่นพระเลยไหม
ถามว่าบางคนไม่เหมือนกันนะพี่ตู่บางคนเนี่ยชอบพระผงก่อน
ครับ อ่า
ก็ต้องศึกษาพระผงก่อน
ครับ
ถูกไหมแต่ผมอะเข้ามาในวงการเพราะพี่บอยท่าพระจันทร์
พี่บอยก็เป็นเซียนเหรียญเบอร์ต้นๆอยู่แล้ว
เขาเป็นเซียนเหรียญอยู่แล้วใช่เราก็ต้องศึกษาพระเหรียญก่อนถูกไหมฮะเขามีไอดอลของเราถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ผมศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ ในบรรดาเหรียญเก่า
ครับ
นะฮะเหรียญเก่าพระใหม่ก็มีด้วยแต่ว่า ตอนนั้นเรายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะก็เคยต้องเริ่มจากเหรียญก่อนนะครับเหรียญในยุคเก่ายุคโบราณยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยก็
แต่
ยอดนิยม
ศึกษาเหรียญเนี่ย สมมติเราศึกษาไปเนี่ยเหรียญช่วงปีนี้ถึงปีนี้ตัวตัดแบบนี้ใช่ไหมมันก็ทำให้เรา รู้เยอะนะ
ถือว่าหนังสือเล่มนี้เขาบอกนะเขาจะแบ่งเป็น3ยุค
ครับ อ่า
ยุคปั๊มตัดข้างเลื่อยปั๊มตัด
ครับ
ข้างกระบอกมันจะอยู่ก่อนพศไหน2540ถึง2484
อืม ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ปั๊มตัดยุคเก่าเนี่ยก็คือจะอยู่2485ถึง2499
มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยตัดตัวเนี้ยอยู่ยุคนี้นะ
ใช่ถูกต้องเขาแบ่งให้เลย
แล้วพอยุคนี้ปุ๊บเท่ากับว่าเราเล่นได้หลายเกจิ
ถูกต้อง
ได้เปรียบนะ
ถ้าเป็นอีกถ้าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะ
ครับ
มันจะเป็นได้ทุกอย่างเลย
อืม
โดยที่ว่าบางอย่างเราไม่เคยเห็นของจริงนะ
ใช่เพราะว่าเหรียญในแต่ละยุคช่วงระหว่างปีเขาก็จะมีตัวตัดที่ดูได้อยู่นะ
ใช่ ใช่ มีตัวตัดของเขามีศิลปะด้วย
ครับ
การแกะหรือว่างานพวกนี้เราดูออกมันอยู่ในยุคไหนถูกไหม
อืม
งานที่ใช้ขึ้นมือเนี่ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยอยู่ในช่วง
อืม
ปีพศนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นงานใหม่ขึ้นมาเป็นงานแกะบล็อกแบบวิวัฒนาการเขาพัฒนาไปไกลอ่ะเราก็จะรู้ว่าอยู่ในยุคไหน
อืมใช่ ใช่ อืม
ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้แหละครับเริ่มต้นนะเริ่มต้นในการศึกษาพระ
ครับ
นะฮะ
โอ้โหผมเห็นจานแบ็คเล่นทุกสายที่เป็นยอดนิยมนะครับ
ก็คือถ้ามีรับเช่านะพี่ไม่ว่าจะเป็นแบบพระเก่านะพี่ประมาณนี้นะไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวนะ
แล้ว อ่า
คือซื้อหมดรับซื้อหมด
อืม
ขอให้ส่งมาขายนะฮะ
อ้าวแล้วเป็นมายังไงอ่ะอยู่สนามบอลเสร็จแล้วจะมาอยู่บนห้างได้ยังไง
เริ่มต้นมาเนี่ยก็คือผม มาอยู่ในวงการพระเนี่ยก็คือผมมา เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก่อน
อ่า
ที่จากการที่ทำงานประจำที่สนามนะ เรามาศึกษาพระเนี่ยที่ร้านพี่บอยเนี่ยประมาณเสาร์อาทิตย์เรามาทุกอาทิตย์อ่ะ
อ๋อก็คือมาทุกเสาร์อาทิตย์มาทุกเสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่แล้วหลังๆนะพี่บอยแกมองว่าเฮ้ยเราเริ่มเป็นพระละแล้วก็
อืม
คือซึมซับกับพระมานาน จนเรา เขาเปิดโอกาสให้เรา
อ่าฮะ
มาเล่นพระเต็มตัวศึกษาพระเต็มตัว
ครับ
แล้วก็ออกจากสนามแล้วก็มาอยู่ที่พันทิพย์เมืองวาน
อืม
ฮะ ก็อยู่ได้ประมาณ 4-5 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ 4-5 ปีแล้วที่เนี่ยครับ
อืมก็ โอ้ก็ประสบการณ์ปึกพอสมควรนะ
ก็น่าจะ 11 ปี
เพราะว่า
12 ปีได้ครับ
คุณเล่นมีครูบาอาจารย์ระดับประเทศนี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ
<laughs> ก็ด้วยความเมตตาของพี่บอยนะฮะ
ครับ แล้วจับพลัดจับผลูยังไงถึงได้มาแบบ มาเล่นหลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะนะผมเองนะ
ครับ
คิดว่าตอนนั้นผมเป็นเหรียญละ <coughs> ผมเป็นเหรียญละเรียบร้อยแล้วก็ อยากจะศึกษากิ่ง
อืม
กิ่งหลวงปู่โต๊ะมีไหม
มี
เนื้อผงมีไหม
มี
ใบลาน
เกสร
เกสร
อ่า
นะฮะรูปหล่อ
อ่า
แล้วก็เหรียญหล่อก็มีนะเนื้อชิ้นตะกั่วยังมีเลยพี่
ใช่หลวงปู่โต๊ะค่อนข้างหลากหลาย
สมเด็จมีไหม
มี
ครบสูตรไหม
ครบแล้วหลวงปู่โต๊ะนี่ครบแล้วครบเครื่องแล้ว
ครบแล้วนะ ครบเครื่องเลยนะ ใช่และเป็นเกจิแรกที่ผมอยากจะศึกษาเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นปุ๊บทุกอย่างเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่าเราก็เป็นได้ทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เป็นทั้งผงทั้งรูปหล่อทั้งอะไรหมด
ใช่ เนื้อตะกั่วมีหมดรูปหล่อก็มีเหรียญ พระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะ ปี24กว่า
และอีกอย่างหลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่ศึกษาไม่ได้ยากจนเกินไปนะ
ใช่ อีกอย่างตอนนั้นไม่แพงด้วย
ใช่
เรากำลังเราซื้อถึง
อืม
ใช่ไหมครับกำลังเราพอมีซื้อแล้วก็ขายออกได้ง่าย
ครับ
นั่นแหละก็คือเป็นเหตุผลที่ผมมาจับ มาศึกษาหลวงปู่โต๊ะก่อน
เรียกได้ว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ขึ้นขั้นยอดนิยมอันดับต้นๆแล้วนะเพราะว่าทุกตู้ทุก
<laughs> ใช่
เซียนทุกคนนี่ซื้อได้ซื้อ
เมื่อก่อนนะไม่มีใครแย่งเลยพี่
ถูก
ตอนนี้โดนแย่งเลยโอ้โห
ใช่เมื่อก่อนมีแต่สายตรงไล่ซื้อนะเดี๋ยวนี้โอ้โหสายอ้อมสายไหนทุกสาย
โดนแย่งซื้อหมด
โอ้และที่สำคัญนะที่เราเห็นกันได้เลยนะ
นะ
ไลฟ์สดแทบจะทุกเพจ
มี
จะต้องมีหลวงปู่โต๊ะเข้าไปสอดแทรกแน่นอน
จะต้องมี ใช่ จะน้อยจะมากมีหมด
ใช่ครับ
จะหลักร้อยก็มีหลักพันหลักหมื่นหลักล้านก็มีหมด
ใช่ใช่
ถูกไหม รวมถึงพระใหม่ด้วยนะ
ถือว่า ใช่ครับ
ตอนนี้พระใหม่หลวงปู่โต๊ะนะครับกำลังแรงด้วย
โดยเฉพาะรุ่นที่บูรณะโบสถ์
ใช่ถูกต้องครับก็คือ
อ่า เรียกได้ว่าออกมานี่ ของหมดแล้ว
วงการพระเนี่ยต้องการเยอะนะครับเพราะว่าเป็น
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นกระแสนิยมของวงการพระเลยนะพระใหม่ไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะจะเข้ามาแล้วอ่ะศึกษาไม่ได้นะมันศึกษาได้พี่
ครับ ครับ ไม่จริงๆลูกศิษย์ที่ศรัทธาหลวงปู่แล้วกำลังน้อยเนี่ยลองถอยมาเล่นพระรุ่นนี้ดูนะครับ
นะครับ พระใหม่หลักร้อยก็มีเยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ครับ พิธีใหญ่ด้วยนะครับ
ศิลปะการแกะเนี่ยแกะได้เหมือนหลวงปู่นะ
เหมือน
สวยเหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะ
เหมือนแล้วก็ ใช่แล้วผมบอกเลยรูปแบบเหรียญนี่มาจาก มือต้นๆของประเทศไทยอีกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มาจาก ความให้ความแนะนำความสนับสนุนจากพี่บอยท่าพระจันทร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบเหรียญ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงว่าจะล้าสมัย
สวยแน่นอน
นะสวยแน่นอนนะครับความคมชัด
ใช่ครับสวยแน่นอน
ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับพระที่ออกที่วัดชุดนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้ว จันแม็ก มี มีแบบ ประสบการณ์เกี่ยวกับพระหลวงปู่หรือว่าเกจิอื่นๆบ้างไหม
ประสบการณ์ของผมอะ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์อะยังไม่มีนะ แต่ผมอะความรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นหลวงปู่โต๊ะมาเนี่ยเราซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่โต๊ะสร้างชื่อให้เรา
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้
ครับ
พระที่ทุกคนเนี่ย จะมีเกจิในดวงใจ
ครับ
ของแต่ละคนใช่ไหมแต่พอผมศึกษาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยคนจดจำอะเรื่องหลวงปู่โต๊ะนะ จะจดจำผมด้วย
ครับ
บางคนนะนึกถึงผมเอาหลวงปู่โต๊ะมาขายผม นึกถึงผมก่อนเลย
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่า เรารู้สึกได้ว่า พระหลวงปู่โต๊ะทำให้คนจดจำเรา
คือ
มี story กับเรา
เราเล่นพระนานถูกว่าเราเล่นพระนานแต่ว่า
ใช่ครับ
กว่าคุณจะมาจดจำเราก็คือในรูปแบบหลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะก่อน
อ่า
ทั้งที่เราศึกษาเหรียญมาก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
เราเรียนรู้เรื่องเหรียญมาก่อนอันดับหนึ่งตอนแรกอ่ะ
ก็จะออกแนวเป็นแบบหลวงปู่เมตตามากกว่า
หลวงปู่เมตตาแล้วก็มี
ทำให้เราซื้อง่ายขายคล่อง
ใช่ใช่แล้วก็มีประสบการณ์เรื่องแบบ คือแจ็คพอตไงคือแจ็คพอตไง สมัยนั้นนะผมเล่นพระมาปีแรกแล้วผมไม่มีทุนสักบาทเลยนะ
อ่าฮะ อ่า
แล้วผมได้ทุนจากพี่บอย100,000 บาท คือ แจ็คพอตเลย
ครับ
ครั้งแรกที่สมัคร เว็บไซต์เว็บยูแล้วตอนนั้นมิจฉาชีพเยอะมากนะตอนนั้นนะโดนไปครึ่งแสนโดนไปครึ่งแสน
โอ้โหได้มา100,000โดนไปครึ่งแสนแล้วโอ้
จะทำยังไงล่ะตอนนั้น
เออ
ไปสมัครเว็บก่อนตอนแรกเนี่ยอันนี้คือเรื่องราวที่ย้อนไปสมัยประมาณสักเกือบ10 ปีแล้วนะตอนนั้นยังไม่มีไลน์ไม่มี Facebook นะอาจจะมีแล้วแหละแต่ว่า เราจำได้ว่าเว็บไซต์อ่ะพระเครื่องของ ในวงการเนี้ยก็จะมีเว็บหลักๆอยู่ใช่ไหม ผมไปสมัคร ครั้งแรกที่สมัครเลย โดนเลย
โดนเลย
เขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่า feedback ยังไม่มีเลย
อ่า
แล้วก็แจ็คพอตไปซื้อครั้งแรกโดนหลอกก่อนครั้งแรกเลย
โอ้โห หลวงปู่โต๊ะด้วย
<laughs> ใช่ วันนั้นนะผมซื้อนะผมไปเคาะราคา
อ่า
แล้วก็ใส่เบอร์
อ่า
ลงท้ายกับราคาใช่ไหม แล้วแป๊บหนึ่งอ่ะมีคนโทรมาหาผมพี่ครับ ราคาที่ขอผมปิดให้นะ
อ่า
ผมเอากำไรบางๆผมก็โอเคแล้วผมก็โอนให้แล้วผมแบบเป็นหน้าใหม่ไง
อ่า
ไม่รู้เรื่องเว็บไซต์ว่าบัญชีมันอยู่ตรงไหนแล้วเขาก็ส่งมาทางข้อความผมใช่ไหม
อ่า
แล้วผมก็โอนให้ โดนไปละครั้งหนึ่งนะ
โดนไปเท่าไหร่อาจารย์บอกได้ไหม
รอบแรกน่าจะ 20,000 กว่า
อ่า
คนเดียวกันนะ
อ่า
รอบแรกไป 20,000 กว่าเสร็จปุ๊บแล้วผมก็เฮ้คนเรานะมันไปเคาะตั้งหลายองค์อ่ะฟิตไงเฮ้ยมีทุนแล้ว
แล้วก็มาโดนในคนเก่าเนี่ยนะ
<laughs> วันเดียวกันโดนไป2องค์โทรมาบอกพี่เฮ้ยพี่มีอีกองค์หนึ่งพี่เอาไหม
โอ้แม่งอิ่มเลย
โดนเลย
โดนเลยสององค์ล่อไป
ตอนนั้นนะโดนไป น่าจะ50,000ได้
50,000ได้ทุนมา100,000โดนไป50,000โอ้โห
ใช่ คือเป็นประสบการณ์เลยนะพอครับ
ดีไม่ท้อนะ ท้อไหมท้อ
พอนิดนึงแล้วก็มันทำให้เราเรียนรู้มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น หลังจากนั้นน่ะ เดี๋ยวเราไม่เสร็จนะเราไม่จบผมก็ เฮ้ย ผมก็โทรไปถามเจ้าของนะคนที่เป็นเจ้าของ user เขาชื่อเอก
อ่า อ่า
แล้วคนที่หลอกเราก็ชื่อเอกเหมือนกันเอกชัยอะ
โอ้โหแสบจริง
ไป search ได้นะใน Google จะมีอยู่
ๆครับ
นะชื่อเอกชัยเราพูดถึงเขาได้ใช่ไหมไม่เป็นไรนะไม่ได้พูดถึงนามสกุลใช่ไหมอันนี้เรา
ก็เขาพูดถึงใครมิจฉาชีพเอาเขาพูดไปเถอะ
ใช่ เสร็จจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็คือผมก็โทรไปถามเขา
อ่า
เขาบอกว่า username ชื่อเอกนะเขาบอกพี่ครับผมยังไม่ได้ปิดพระเลยนะ
อ่า
พระผมก็อยู่กับผม
อืม
หลังจากนั้นเอ้าตายแล้ว
ชิบหายแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วแน่นอน แล้วก็ไป search ในบัญชีแบ็คลิสต์อ่ะ
อืม
ก็เลยรู้ว่าเราโดนหลอกแล้ว
เต็มเต็มเลย
เต็มๆเลย นั่นแหละ
โอ้โห
อีกไม่กี่วันนะพี่เชื่อไหมเวรกรรมมีจริงโดนจับที่สน.มีนบุรี
อ่า อ่า
เขาบอกว่าหลอกกันมันเยอะเลย
ครับ
ทั้งในเว็บนะโดนไปหลายคนเลย นั่นแหละ นี่ประสบการณ์ของเราที่เราคือได้มาแบบ โดนก่อนนะ
โดนก่อนแล้วก็หลวงปู่ก็จะเมตตากลับมาอืม
โดนก่อนนะ ใช่ มันทำให้เราเรียนรู้นะพี่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้องอดทนหน่อยเข้มแข็งหน่อย
ก็เหมือน ลักษณะเวลาเราเดินสนามเราโดนพระเก๊
ใช่ เหมือนโดนพระเกเลยนะ
ถ้าเราโดนพระเก๊นะ
ใช่
แล้วเราเจ็บ เท่ากับเราเจ็บ
ใช่
เราเจ็บแล้วเราจะจำ
หลังจากนั้นระมัดระวังมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เวลาซื้อพระเนี่ยไม่ค่อยอยากจะโอนละก็นัดเจอพูดคุยแล้วก็ซื้อแบบองค์จริงมากกว่าใช่ไหม
โอ๊ย ใช่ครับโอ้แต่อยากจะเตือนนะอยากจะเตือนหลายๆท่านนะครับที่ เดินสนามปุ๊บคิดอยากจะซื้อถูกซื้ออะไรจริงๆอยากให้แนะนำซื้อกับเซียนที่ได้มาตรฐานก่อนนะเอาไปส่องก่อนส่องให้เป็นก่อนอย่าเพิ่งร้อนวิชา
ใช่ มีหน้าร้านด้วย
ครับ
ตอนนี้ออนไลน์
ครับ
มี Facebook
อ่า
โปรไฟล์ส่วนตัวมีใช่ไหมครับ
ครับ
เข้าไปก่อน
อืม
ไปดูว่าตัวตนเขามีจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ค่อยนัดเจอดีกว่า
อืม
เราก็จะโดนหลอกน้อยลง
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ก็ประมาณนี้ในเรื่องราวในครั้งแรกที่เข้ามาสัมผัส แล้วก็เรียนรู้เรื่องพระเครื่องอ่ะ
อ่ะแล้วอยากถามอาจารย์อย่างหนึ่ง
ประมาณ
พระเครื่องเอาเกจิไหนก็ได้ รวมหลวงปู่โต๊ะไปด้วย
อืม
ชื่นชอบเกจิไหนแล้วพระเครื่องรุ่นไหนมากที่สุด
ก็ต้องเป็นหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมรุ่น
ใช่ ถ้าถามว่ารุ่นเหรอเราชอบ เราชอบ ผมเป็นคนที่ชอบเหรียญ
ครับ
ถูกไหม ถ้าชอบต้องชอบหงเชื่อม
ผงเชื่อม
ใช่ หงเชื่อมเป็นพระที่แกะได้สวย
ครับ
แกะครึ่งองค์
อ่า
เหรียญครึ่งองค์แล้วแกะได้เหมือนหลวงปู่ทิมนะอันนี้พูดถึงหลวงปู่ทิมนะฮะ
ครับ ครับ
เราชอบเหรียญหงเชื่อมศิลปะในการแกะของเขาเนี่ย
อืม
ก็คือมันดูเหมือนมี หลวงปู่เขามีชีวิต ที่เราชื่นชอบนะ
ส่วนใหญ่เหรียญที่ ยอดนิยมส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะ
ใช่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 
ส่วนใหญ่จะคมสวยดูมีมิติดูมีชีวิต
ผม ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญประมาณนี้แหละ
คือประมาณนี้นะที่ว่าเราชอบในงานศิลปะด้วย
ครับ
เราชอบในงานความเหมือน
ครับ
เพราะว่าช่างสมัยก่อนเนี่ย การแกะได้เหมือนเนี่ยแกะยากนะ
อืม
ขนาดวาดรูปแบบยังวาดยากเลยอันนี้คือแกะจากบล็อกอะ
อ่าครับ
เราเลยชื่นชอบเป็นพิเศษ
อืมใช่ใช่ใช่
นะฮะ
อ่ะ ทิ้งท้ายหน่อยอยากให้อาจารย์แบ็ค ฝากสำหรับนักสะสมใหม่ๆนักสะสมที่อยากจะขึ้นมาเล่นพระจริงๆจังเขาบ้าง
อือฮึ
เอาตั้งแต่เริ่มเลยเราควรเริ่มแบบไหนศึกษาแบบไหนที่ไม่หลงทางเอาแบบสไตล์อาจารย์แบ็คเลยแนะนำหน่อย
สไตล์ผมใช่ไหม ผมเนี่ยเป็นคนที่ ยังเป็นหัวโบราณนิดนึงก็เรื่องหนังสือ
ครับ
อ่ะหยิบหนังสือให้ดูหน่อยนะฮะ คือหนังสือไม่ว่าเล่มไหนนะพี่ซื้อมาเถอะจะเก่าหรือใหม่นะครับ
ครับ
ซื้อมาเถอะนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นเล่มละเล่มหนาเล่มเล็กเล่ม150 บาทอย่างเงี้ย
ครับ
<coughs> ขอให้ซื้อที่เป็นมาตรฐานหน่อย
อืม
นะครับ บางอย่างเราดูคลิปวิดีโอ เราดูจาก YouTube ใช่ไหมดูจาก Facebook คนที่สอนเงี้ยเราจำไม่หมดพี่
ใช่ครับ
เราจำไม่หมด เรามาศึกษาพระเนี่ยเราต้องมีตำรา ผมก็ยังเป็นคนที่คิดว่าหนังสือเนี่ย
สำคัญ
สำคัญมาก แล้วทำให้เราเป็นไวด้วย นะครับ
ผมก็ว่าสำคัญผมว่ามองว่าสำคัญกว่าคลิปสอนดูอีกนะหนังสือเพราะว่าหนึ่งนะคุณเปิดมาปุ๊บ
อ่า
คุณเห็นรายละเอียดทั้งหมด
อ่า
ถ้าทางจะเอาให้ดีเลยนะเปิดคลิป YouTube ของเนี่ยที่เขาสอนกันแล้วเปิดหนังสือดูไปด้วย
แล้วก็ดูไปด้วย ใช่ช่วยได้
คุณจะเข้าใจมากกว่าเยอะเลยเข้าใจมากกว่าดูเฉยๆด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ แล้วหนังสือเราอ่ะของผมมีนะ
ครับ
ปากกาเนี่ย
วงเลย
เขียนไว้เลย
<laughs> ใช่หนังสือเรานี่
ที่บ้านเนี่ย เขียนไปเลยเขียนตำหนิไว้ชี้ไปเลย
ใช่
อย่าไปเสียดาย
เพราะอะไรเปิดมาเราก็จำได้
หนังสือ 2-3 พันเราอย่าเสียดาย
เป็นเล่มครูเราแล้วเราไม่ได้ขายอยู่แล้วแบบนี้
พี่เรียนมหาลัยพี่จ่ายค่าเทอมเท่าไหร่
อ่า
40,000 50,000
ครับ
ใช่ไหมแค่ครึ่งปีเองแต่ถ้าเกิดพี่ซื้อหนังสือ 3,000 5,000 10,000เนี่ยพี่มาเขียน
โอ้โหใช้ได้ยาวเลย
ตลอดชีวิตเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยคือสำคัญมากสำห
ผมก็มองว่าสำคัญนะ
รับ ฝากพี่น้องๆหรือว่านักสะสมใหม่นิดนึงนะครับว่าคือเราอย่ามองข้ามเรื่องหนังสือ
ครับ ใช่
เราควรจะศึกษาหนังสือไปด้วยดูคลิปจากการที่คนอื่นเขาสอนไปด้วยนะ
คือการเล่นพระ ต้องขึ้นตามขั้นบันได อย่ากระโดดนี่ก็คือขั้นแรกเลยนะครับหนังสือนี่คือขั้นแรกเลย
ถูกต้อง ครับ ถ้าไม่กล้าก็ต้องซื้อพระที่เป็นมูลค่าน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งไปกระโดดซื้อเป็นหลักแสนหลักล้าน
ใช่ครับ
ถูกไหมอาจจะมีพันต้น
ไม่อย่างบางอย่างอ่ะ เราอยากจะดูเนื้อจัมโบ้1เนี่ยแต่งบเราไม่พอเราก็ศึกษา
ๆอ่า อ่าดูรุ่นอื่นก่อน
ว่ารุ่นไหนที่ใกล้เคียงสร้างใกล้เคียงกันปีเดียวกันเนื้อใกล้เคียงกันเราก็ซื้อประจำวันเกิดมาส่องกันได้
ใช่ ปีเดียวกัน นะ ใช่เพราะว่ามวลสารส่วนใหญ่อะก็จะใกล้เคียงกันหมดเลยเขามีสูตรของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
สูตรในการผสมมวลสารอะไรเงี้ย
ก็ถึงบอกไงทุกอย่างต้องศึกษาแล้วค่อยสะสมนะ
อ่า ใช่ศึกษาและสะสม
ใช่ครับ
อีกอย่างนะพี่ เรื่องการเข้ามาเนี่ยก็คือความไว้ใจ
ครับ
นะครับควรจะ ศึกษากับเซียน ที่เขาเป็นก่อนอย่างแรกคือเป็นก่อนนะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือเขาเล่นพระแนวไหนพระแท้หรือเปล่าใช่ไหมพระแท้หรือ
ง่ายๆเลยศึกษาคนก่อนเลย
ศึกษาคนก่อนด้วย
พอเราเริ่มเข้ามาศูนย์พระเนี่ยก็อยากให้ พี่ๆทุกคนนะ ศึกษาเรื่องมารยาทด้วย
โอ้สำคัญพี่สำคัญสำคัญนะสำคัญนะ
สำคัญนะครับมันเป็นสิ่งสำคัญครับใช่ถ้าเรารู้มารยาทนะเราเข้าตู้ไหนก็ได้เราสามารถคุยกับเขาเราสามารถปรึกษาขอความรู้เขาได้หมด
<laughs> สำคัญ ใช่ ใช่ มันเป็นเรื่องที่สำคัญในบ้านเราอ่ะพี่นะคนไทยนะมันก็ต้องมีแหละที่
ใช่ครับ
มารยาทแบบไหนที่ควรจะทำหรือไม่ควรทำ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงนักสะสมที่จะเข้ามาใหม่นะอันนี้พูดถึงเซียนใหม่ๆที่จะเข้ามาเดินด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
ผมกับอาจารย์แม็กก็ยืนอยู่ตรงนี้มานานแล้วอยากจะบอกว่ามารยาทสำคัญมาก
ใช่ครับมันเป็นของคู่กับคนไทยมานาน
นะ ครับ
นะ
วันนี้ก็โอ้ก็ได้ความรู้ระดับหนึ่งนะครับ
ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่ง
ลอ งไป ปรับใช้ดูนะครับว่าเราจะเริ่มเล่นพระกันยังไงก็ลองดูหลายๆคลิปแล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูวันนี้ขอบคุณจารย์แบ็คมากนะที่สละเวลามานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ฝากมีอะไรฝากเลยฝากช่องฝากเพจฝากเลยครับ
ฝากเลยใช่ไหม ฝากเพจแบ็คมรดกแบ็คมรดกไทย FC นะครับฝากหน่อยนะครับบางทีก็มีไลฟ์สดบ้างนะครับ
ในโซนวันไหนแจ้งเลยครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับก็จะมีการแจ้งก่อน ที่ใน Facebook
ครับ
นะครับแล้วมีช่อง YouTube ด้วยนะครับก็จะมี ในเพจก็มีปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็พระเก่า พระหลวงปู่โต๊ะนะฮะคือถ้าจะปล่อยเนี่ยปล่อยเราหลวงปู่โต๊ะปล่อยเราสองคนได้แต่ถ้า อยากจะหาพระเก่าๆนะครับที่มีอยู่ที่บ้านปรึกษาเราได้นะครับส่งมาให้ดูก่อนได้อันไหนที่ไม่ปล่อยก็ไม่เป็นไรแต่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมีโอกาสแท้ไหมก็ส่งมาให้ดูก่อนได้
ครับ ครับ
นะฮะ พระเก่านะพระเก่านะพูดถึงพระเก่าพระเหรียญเก่าอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
โอ้ โอ้ยเซียนน้อยท่านนะที่จะพูดคำนี้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเจอเซียนใจดีส่งได้ก็ส่งมาถามปุ๊บราคาได้ก็ขายได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะที่ติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะแล้วก็ผมไลฟ์สดทุกวันพุธและอาทิตย์นะครับเวลา 18:30 น.รับเช่าพระเหมือนทุกเพจนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆครับไว้พบกัน EP หน้าเราสองคนขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ